ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความจนครับ
ร่างกายอันนี้คือแบบ มันพังไปทั้งตัวแล้ว
คือต่อหน้าคนอื่นจะดูยิ้มแย้มเวลาเข้าหลังบ้านก็จะเก็บร้องไห้
เก่งบ้านนอกไม่สู้ขี้คอกในเมืองครับคำนี้มันอยู่ในหูพี่ตลอด
เปิดพื้นที่แบ่งปันสร้างพลังใจให้เป็น วันนี้ดีที่สุด
รักในสิ่งที่เราทำอย่าดูถูกตัวเองศรัทธาในตัวเอง
ความศรัทธาในตัวเองมันจะทำให้เราไม่เลิกในสิ่งที่เราอยากจะทำ
ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนอะลูกเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเรา
ความรักคือสิ่งที่สวยงามค่ะ ไม่มีบริบทที่ตายตัว ไม่มีเพศที่ตายตัว
หนูจะเอากำลังใจจากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้หนูในยามท้อแท้ในยามที่หนูร้องไห้หนูจะสู้เพื่อทุกคนค่ะ
เหรียญมีสามด้านถ้าคุณไม่ซ้ายไม่ขวาคุณลองมองตรงสันมันอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่เชื่อเถอะมันมีอีกด้านหนึ่งให้คุณเรียนรู้
Made My Day วันนี้ดีที่สุด คุณค่าของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ทุกวันจันทร์ อังคาร พุธ เวลา 21.30 น.เริ่ม 4 มีนาคมนี้ ทางไทย PBS